สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปู่ผ่องย่าพา family ค่ะ วันนี้เรามาดู น้าแหม่มทำกับข้าวกันค่ะ กับข้าวเย็นเป็นอะไรเนาะไปดูกัน น้าแหม่มทำอะไรกินเย็นคะ
แกงเขียดน้อยค่ะ แกงอ่อม แกงอ่อม
นี่แกงอ่อมเขียดน้อย
นี่ใส่พริก ใส่พริกกับตะไคร้เนี่ยค่ะเขียดที่ไปเก็บมา
มีพริกกับตะไคร้ ที่เราไปเก็บเขียดมา ตอนเย็นก็จะไปเก็บเขียดอีกนะคะ ทำอะไรต่อคะน้าแหม่ม
เดี๋ยวให้มันสุกก่อน ให้มันสุกระดับหนึ่งก่อนค่อยใส่ข้าวคั่ว ให้มันเดือดก่อนค่ะ ให้มันสุก
เรามาใส่ข้าวคั่วกันนะคะ นี่ค่ะใส่ลงเลย
ใส่อีกค่ะ ใส่อีกช้อนหนึ่งเต็มๆจะได้หอมๆ
นี่นะคะข้าวคั่ว
โอเค
พอติปลาร้า
เขย่าปานโคกเนาะ ใส่จองหล่ะใส่จอง
นี่
ใส่อีกนิดนึง พอ
ฟองหายเลยจ้า อันนี้ด้วย
อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่ผงชูรสใส่ตอนสุดท้ายอย่าเพิ่ง
อ้าว คนก่อนนะคะ นี่เตาข้าวคั่วแบบนี้
พอก่อนเอาฝามาปิดก่อนเลย ให้มันเดือดได้ที่ อยู่ตรงกระทะค่ะ ให้ดูใกล้ๆนะคะเมนูแกงอ่อมเขียดน้อย ฝีมือเชฟ จินดี้
เปลี่ยนฝากันค่ะ ตรงนี้มันใส่ นี่คือช้อนที่เราให้มันดี
อีกสัก10 นาที
มาดูกันนะคะ
ค่อยดูว่าเขียดมันสุกได้ยังได้ที่ยัง สิไปน้ำอยู่บ่มื้อแลงน่ะเก็บเขียดหน่อยนะ
ไปจ้า
ไปน้ำกันเนาะมันจะได้เพิ่ม มันจะได้หลายเนาะ
ก็ขับจักรยานไปเลยโอเค ครบ10 นาทีแล้ว มาดูก่อนนะ10 นาทีจะสุกหรือยังคะโอ้
ยังไม่สุกน้องจีน
คนก่อนนะ
มันยังบ่สุกเลยล่ะ อย่าคนดูหลาย ปิดไว้ก่อน
สุกแล้ว
ยัง
เดี๋ยวจะตาย
ตักขึ้นมาให้แม่มจับเบิ่งอยู่สุกแล้วบ่ เอาวาง
สุกยังหลังจากเขียดสุกได้ที่แล้วเราจะมาใส่ผักกันนะคะ มาใส่ผงชูรสก่อนนะคะ
ใส่ซ้อนเดียวพอเด้อ
จ้า
อย่าใส่หลายหลายเนี่ยปลาแดกมันก็หลายแล้วอ่ะผงชูรสหน่อยละเออสำนันละ
เอาออกแม่เดี๋ยวหัวหลุด
เออเดี๋ยวหัวหล่น ใส่ลงไปเลยค่ะ โอเค แล้วก็ใส่ผักเลย มีผักอะไรบ้างเอ่ย
มีผักชีลาวนะคะ นี่ผักชีลาว
อ่า
เหมือนเดิมผักแมงลักค่ะ
ภาษาอีสานเรียกว่า
ผักอีตู
โอเค ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่พร้อมกันเลย
โอ้ยคือมีแต่ผักแล้วเนาะแบบนี้มีแต่
เออ คนคนค่อยๆ คนกลับด้านนั่นน่ะ เอาผักลงข้างล่าง
เรามาชิมกันอร่อย เยี่ยม
ยกขึ้นมาได้บัดนี้ล่ะ ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาตักใส่ถ้วย เอาผ้าห้องดี
ตักใส่เลยนะคะ นี่ค่ะผลกา
ๆ เมนูอะไรคะ
แกงอ่อมเขียดค่ะ เขียด
ใส่ผักชีลาว
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ผักแมงลัก คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กับช่องปู่ผ่องย่าพา family ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ